เตือนภัย แก๊งลักเด็ก มีลูกบอกลูก มีหลานบอกหลาน ระวังอย่ารับของจากคนแปลกหน้า มาดูคลิปนี้กันนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเด็กๆกำลังนั่งเล่นกันอยู่ดีๆหน้าบ้านนะครับเนี่ยครับกำลังนั่งเล่นตามประสาเด็กๆครับ ทุกอย่างปกติเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าเห็นไหมครับ เห็นรถคันสีดำนั้นไหมครับกำลังขับผ่านมานะครับเนี่ยครับ ขับผ่านมาแล้วก็จอด ดูครับ จอดแล้วก็เปิดประตูลงมาครับพร้อมกับตุ๊กตาตัวหนึ่งครับเนี่ยครับ แล้วก็เรียกเด็กให้ไปเอานะครับ เด็กก็วิ่งไปคนหนึ่งครับนี่ครับวิ่งไปเอาทันใดนั้นเองครับนี่ครับดึงขึ้นรถเลยครับดูครับโอ้ยแต่เด็ก ๆที่เหลือครับนี่ครับไหวพริบดีมากครับมองเพื่อนแล้วก็วิ่งไปช่วยนะครับดึงดึงแต่ดึงไม่ไหวนะครับ แล้วก็มียายวิ่งมาช่วยด้วยนะครับโอ้โห ถ้าไม่มียายอยู่ตรงนั้นนะครับ คิดไม่ออกเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับโอ้โหดูสิครับ อันตรายมากครับคลิปนี้ ต้องระวังกันนะครับ ดูแลบุตรหลานของท่านให้ดี อย่าปล่อยให้อยู่ลำพัง คลิปนี้สอนให้รู้ว่าอย่าปล่อยให้เด็กๆอยู่บ้านลำพัง กันไว้ดีกว่าแก้ ถ้าชอบคลิปนี้